ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมต่าย CEO แกรนด์วิววิลล่านะครับพามาชมโครงการเคียงโขงพูลวิลล่านะครับ ที่อำเภอเชียงคาน หลัง G1 และ G2 นะครับ ตอนนี้นะครับเราพาช่างมาเก็บรายละเอียดงานหลัง G1 นะครับเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เป็นบ้านเพื่อการลงทุนนะครับตัวนี้ ลูกค้าสามารถเอาไปปล่อย เช่ารายวันได้นะครับสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวแล้วก็ให้แก่ตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมความคืบหน้านะครับ ก็เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับ นี่ครับก็ หลักๆนะครับจุดที่ลูกค้าเกรงว่าน้ำจะรั่วซึมนะครับตรงนี้เราทำการควบคุมแล้วก็ test แล้วนะครับ เราใช้เทคนิคของ แผ่นสังกะสีนะครับถ้า เราดูคลิปเก่าๆเราก็จะทราบนะครับว่า EP เก่าๆที่เราใช้แผ่นสังกะสี ดึงเข้าไปประมาณเมตรกว่าๆนะครับตรงนี้ เวลาน้ำ รั่วลงมาซึมลงมาเราก็มีแผ่นสังกะสีกันอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างบนเนี่ยเราก็ ทำเป็นเหมือนบัวปูนนะครับปิดอีกรอบนึง แล้วก็ลงกันซึมอีกรอบนึงครับสเปคงานนะครับผม นี่ครับพื้นลงรถเราก็ทำเป็นสแตมป์คอนกรีตหรือคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับ ตรงนี้เหลือเก็บทำความสะอาดแล้วก็เคลือบผิวอีกสักรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เราเคลือบผิวแค่รอบเดียวนะครับ งาน ก็ช่างทำการขัดเก็บสีอยู่นะครับไม้ละแนงโชส่วน อื่นก็ประมาณ 90% แล้วนะครับงานประมาณ 90% แล้ว นะครับ ตอนนี้นะครับช่างก็ ทำการ ปูกระเบื้องผนังอยู่นะครับผนังสระว่ายน้ำ กระเบื้องผนังสระว่ายน้ำเนี่ย ของเราใช้กระเบื้องเฉพาะนะครับของสระว่ายน้ำเองนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็น แผ่นลักษณะแผ่นกระเบื้อง นะครับเป็นเหมือนโมเสก นะครับ จะเป็นเส้นใหญ่เป็นเหมือนโมเสกเลย ตัวนี้ก็ราคาก็จะสูงกว่ากระเบื้อง ที่ปู ทั่วไปนะครับปูพื้นบ้านทั่วไปก็จะเป็นกระเบื้องสระว่ายน้ำโดยเฉพาะนะครับนี่ครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะปูภายในสระว่ายน้ำและจุดสำคัญเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสระว่ายน้ำนะครับก็เรื่องของการกันซึมนะครับ ถ้าสังเกตได้นะครับตัวพื้นผิวนะครับเรากันซึมถึง2รอบนะครับแล้วก็ทำการเทสน้ำนะครับเทสน้ำโดยการขังน้ำไว้นะครับ และก่อนปูกระเบื้องเนี่ย หลังจากก่อนกันซึมเนี่ยช่างต้องทำการฉาบให้ได้ผิวนะครับให้เรียบเลยนะครับ การปูกระเบื้องเนี่ยเราจะปูด้วยปูนกาวนะครับชนิดพิเศษจระเข้ แดงหรือจระเข้ทองเท่านั้นนะครับ จะใช้ ปูนกาวที่สเปคต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับสำหรับสระว่ายน้ำนะครับเพราะว่า มันโดนเรื่องของไดนามิกของน้ำที่แบบกระแทกกระแทกกระแทกคนเล่นอยู่ตลอดนะครับตัวนี้ ต้องแบบใช้ปูนกาวเฉพาะของมันนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับพื้นลงรถเราก็ใส่จมูกอลูให้นะครับเพราะว่า เพื่อความคงทนนะครับใช้ไปนานๆนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็ขึงกลางแจ้งนะครับโดนแดดโดนฝนโอเค เดี๋ยวจะเลี้ยวขวา ตรงนี้ พื้นกระเบื้องมันก็จะเป็น แบบลักษณะ ผิวออกหยาบหน่อยนะครับแต่นุ่มเท้านะครับเราเลือกมาแล้ว นุ่มเท้าเลย จะปูสลับเหมือนรอยอิฐนะครับเหมือนการก่ออิฐ เพิ่มความสวยงามให้ และการใช้งานนะครับเพิ่มความสวย แล้วเราก็ทำ สำหรับเพื่อนๆนะครับท่านที่เกรงว่าน้ำจะเข้าบ้านนะครับนี่ครับเราทำการเดาะพื้นลงมานะครับ ตรงนี้ผมได้ ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับใน EP ก่อนเราเดาะพื้นลงมาให้เสมอกับขอบของตัว รางเลื่อนอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยครับ จริงๆกระเบื้องจะอยู่อย่างนี้เราบากลงประมาณ เซนครึ่งนะครับตัวนี้เท่ากับความหนาของรางเลยนะครับ มาภายในตัวบ้านนะครับพอเข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยเราจะ พบกับห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกขนาดใหญ่เลย นะครับ ตรงนี้ เราก็มีหน้าต่าง นี่ครับ เราอาจจะจัดตรงนี้นะครับเป็นโซฟานะครับ มีทีวีร้องคาราโอเกะตรงจุดนี้นะครับด้านหลัง เพื่อนๆอาจจะลงโต๊ะพูขนาดเล็กนะครับหรืออาจจะตั้งโต๊ะโซฟาขนาดใหญ่เต็มห้องเลยนะครับ สามารถดูลูกๆหลานๆเล่นน้ำในสระว่ายน้ำได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็นเพราะว่าเราทำเป็นบานกระจกขนาดใหญ่เลย2บานนะครับ ห้องนอน บ้านหลังนี้จะประกอบด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนด้านหน้านะครับนี่ครับเราเปิดเข้ามาห้องนอนด้านหน้า ตรงนี้นะครับ เข้ามา ตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของ เตียงนะครับวางหัวเตียงมาด้านนี้นะครับปลั๊กเรามีให้ทุกมุมนะครับโดยเฉพาะบริเวณหัวเตียงนะครับตรงนี้เราวางให้ ห้องนี้ก็อาจจะวางเตียง6 ฟุตนะครับหรือ3 ฟุต 3 ฟุตครึ่งกับ5 ฟุตเนี่ยได้อย่างละตัวเลยนะครับตรงนี้ห้องนี้ก็จะนอนได้ อย่างน้อยประมาณ 4-5 ท่านได้นะครับผม เพราะว่าบ้าน poolvilla นะครับเขาจะเน้นห้องสันทนาการหรือห้องรับแขกอยู่แล้วนะครับส่วนห้องนอนเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เน้นกันมากเท่าไหร่นะครับอาศัยตอนพักผ่อน ส่วนห้องน้ำของเราเองนะครับ เดี๋ยวพามาชมเลย นะครับ งานห้องน้ำก็เหลือในส่วนของติด กระจกนะครับ กระจกเงาแล้วก็กระจก temper นะครับส่วนนี้กระจกเงาและ temper นะครับ ช่วงนี้นะครับ temper เพื่อกั้นเป็นส่วนอาบน้ำขนาดใหญ่ ตรงนี้เราแถมทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแอร์นะครับ แล้วก็มีชั้นวางของให้2ชั้นขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะครับเราเน้นพื้นที่ใช้สอยการใช้งานได้จริงนะครับนี่ฮะ มี rain shower นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic 4,500 วัตต์ให้นะครับแล้วก็มีอันนี้ลูกค้าขอนะครับในส่วนของพัดลมดูดอากาศครับผม ตรงนี้โอเคนี่เป็นห้องน้ำรวมอันนี้เป็นห้องนอนที่2นะครับก็ มีกระจกโปร่งโล่งสบายเลยนะครับก็มีพื้นที่ข้างบ้านให้นะครับตรงนี้แล้วแต่หลังนะครับ ตรงนี้ ที่เจ้าของบ้านนะครับเขาวางไว้เขาอาจจะต่อเติมห้องออกไปอีกนะครับเป็นห้องนอนเพิ่มเติมหรือเป็นจุดกางเต็นท์ก็ได้นะครับจะเป็นสวนจุดกางเต็นท์ต่างๆก็ได้ นะครับแล้วก็เราก็ทำการลงตู้ ควบคุมนะครับ เนี่ยฮะให้ ตู้ควบคุมเราก็ใช้ Schneider นะครับหรือ Square D กับตู้ควบคุมขนาด 12 ช่องนะครับก็เราแยกระบบไฟทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของตู้ตัวนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับตู้ control ของสระว่ายน้ำนะครับตู้ control สระว่ายน้ำก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ห้องนอนที่2นะครับพามาดูห้องนอน master bedroom เลยในส่วนห้องนี้นะครับจะมีห้องน้ำในตัว โอเค เช่นเดิมครับลูกค้าก็ ขอ ในส่วนของพัดลมดูดอากาศนะครับแต่จริงๆเราก็มีหน้าต่างให้นะครับห้องน้ำก็สเกลเหมือนกับห้องน้ำข้างนอกนะครับก็เหลือแค่ติดงานกระจกนะครับมี rain shower ให้แล้วก็มีส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic 4,500 วัตต์นะครับ เราก็ใช้ช่างเฉพาะทางเก็บงานให้นะครับ ห้องนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ นี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับหัวเตียงเราอาจจะมาฝั่งนี้นะครับลงเตียงได้6 ฟุตกับ5 ฟุตนะครับ พื้นที่เหลือๆเลยนะครับห้องนี้ สามารถ นอนกันได้ 4-5 ท่านเลยนะครับสำหรับห้องนี้ สามารถมีหน้าต่างนะครับ ออกไปชมสวนข้างหน้า ด้านข้างบ้านนะครับ เผื่อเจ้าของบ้านแต่งสวนบริเวณด้านนี้นะครับเป็นลานกิจกรรมต่างๆปลั๊กไฟมีให้ทุกจุดนะครับผม โอเคสำหรับหน้าต่างเราก็ ทำไว้ให้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปชมภาพรวมภายนอกนะครับตรงนี้ก็ภายในตัวบ้าน โอเค ครับตอนนี้ช่างก็ ทำการ ช่างตีไอ้ ก่อนปูพื้นนี่ดีดเต้าวางลายทุกลายก่อนเนาะครับ
ครับมีหมดครับนี่
เดี๋ยวมันต้องวางลายทุกลายเลยครับ
ครับต้อง
แล้ว
ดีดหมด
ดีดหมดทุกลาย
เพอเนี่ยต้องดีดมาปูมาดีดมาปูมา
ใช่ใช่ครับเพราะว่าสระว่ายน้ำมันต้องดีดลายตลอด
แต่ส่วนมากผมไม่เอาดีดผมคือเอ็นเลย
ครับครับ
ที่เอ็นดี
เดี๋ยวพาไปดู ภาพภายนอกนะครับโอเคครับภาพรวมเป็นนะ วันนี้ก็ ปูสระว่ายน้ำก็อีกประมาณ2 วันก็จบแล้วนะ2 วันจบแล้วก็จะมีในส่วนของ งานระบบนะครับ ส่วนงานรั้วนะครับเราก็ทำการฉาบเรียบร้อยละเหลือถังขยะบิวอิน ประตูรั้วแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ นี้ในส่วนของประตูรั้ว เรียกสบายที่ได้ ลูกค้านะครับท่านสามารถใส่ เพิ่มเป็นประตูรีโมทก็ได้นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวพามาชมในส่วนของภาพรวมภายนอกในส่วน ของตัวอาคาร นี่ครับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับมีให้เรียบร้อยละ เราขอมาไว้เรียบร้อยเป็นมิเตอร์น้ำถาวรแล้วนะครับของการประปาครับ ตัวนี้เป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาคแล้วนะครับ สามารถเปิดได้เลยน้ำเข้าถังโอเคเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ช่างก็ทำการฉาบอยู่นะครับ ช่างก็ทำการฉาบรั้วอยู่ โอเคครับสำหรับ ท่านที่ ต้องการทราบว่าตรงนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับรายละเอียดยังไง ท่านสามารถสอบถามกับฝ่ายขายเราได้นะครับผม Grandviewvillaloei นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับ Google พิมพ์ search เข้าไปว่า Grandviewvillaloei เรามีทั้งเว็บไซต์นะครับแล้วก็ Line Facebook Twitter YouTube ทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อนๆสามารถถามกับ ฝ่ายขายเราได้นะครับเป็นบ้านเพื่อการลงทุนนะครับสำหรับ EP ต่อไปเดี๋ยวผมพามาชมว่าบ้านเพื่อการลงทุนสำหรับสระว่ายน้ำ poolvilla อำเภอเชียงคานเนี่ยมีความคุ้มค่าขนาดไหน แล้วทำไมถึงต้องมาตั้งที่อำเภอเชียงคาน ปกติเพื่อนๆไปเที่ยวที่ชะอำหัวหินพัทยาภูเก็ตก็จะเจอนะครับในบ้าน poolvilla สำหรับ บ้านเรานะครับจังหวัดเลยนะครับหรือนักลงทุนท่านอื่นๆที่สนใจนะครับอัตราการเข้าพักก็ไม่แพ้พัทยานะครับสำหรับเชียงคานบ้านเรานะครับท่านที่อยู่จังหวัดเลยหรือท่านที่อยู่เชียงคานละแวกนี้จะทราบดีครับว่าเรา เชียงคานเนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยบ่อยมากนะครับและไม่น่าเชื่อนะครับอัตราการเข้าพักของลูกค้านะครับอยู่ที่ 15 ถึง 25 วันเลยนะครับผม 1 เดือนนะครับเกินครึ่งนะครับตรงเนี้ย เป็นบ้านเพื่อการลงทุนเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพามากดดูตัวเลขนะครับว่ามันคุ้มค่ายังไงสำหรับ EP นี้ ผมขออนุญาตสวัสดีครับผม